โครงการ Stronger Together เป็นโครงตามนโยบายหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนกับภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนที่มีความเข้มแข็ง การแจ้งข่าวอาชญากรรมเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถใช้เป็นข้อมูลในการแก้ปัญหาของสังคมอย่างยั่งยืน สถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง เป็นหน่วยงานหนึ่งซึ่งทำหน้าที่เป็นกลไกในการสร้างเครือข่ายในระดับอำเภอ ตามโครงการ Stronger Together ดำเนินการสร้างเครือข่ายอย่างครอบคลุมในทุกกลุ่มบุคคล กลุ่มอาชีพ และกลุ่มองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ในการสร้างการมีส่วนร่วมแจ้งข่าวอาชญากรรม ตลอดจนปัญหาสังคมอื่นๆ กระบวนการแก้ปัญหาได้มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ มีการรายงานปัญหา การประชุมวิเคราะห์ปัญหา และการเสนอแนวทางการแก้ปัญหา โดยการลงความเห็นร่วมกัน โดยในกระบวนการแก้ปัญหาทั่วไปสามารถทำได้ในชั้นระดับอำเภอ ได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วทันท่วงที ส่วนปัญหาซึ่งจะต้องนำสู่การแก้ปัญหาระดับจังหวัดได้มีการรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อดำเนินการประชุมหารือบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาดังกล่าว เจ้าหน้าที่รับรายงานปัญหาการจราจรณ ถนนทางหลวงหมายเลข1บริเวณจุดกลับรถบ้านสามัคคีต่อพิชัย อ.เมืองลำปาง จังหวัดลำปาง มีสภาพแคบการจราจรคับคั่ง ผู้ใช้รถใช้ถนนวิ่งรถด้วยความเร็ว เนื่องจากเป็นถนนทางหลวงหมายเลข1เส้นทางไปจังหวัดพะเยาเชียงราย ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการเกิดอุบัติเหตุบริเวณจุดกลับรถดังกล่าว เนื่องจากมีสภาพปิดบังทัศนวิสัยในการมองเห็น การแก้ไขปัญหาระดับอำเภอ ได้ดำเนินการแก้ไขเบื้องต้น โดยจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจไปอำนวยการจราจรบริเวณถนนดังกล่าว การตัดแต่งกิ่งไม้ และการเพิ่มแสงไฟสว่าง แต่ปรากฏว่ายังมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุการจราจรอยู่ หลังจากได้รายงานปัญหาแล้วเห็นควรให้มีการแก้ไขในระดับจังหวัดและประเทศต่อไป การแก้ไขปัญหาระดับจังหวัด ได้ดำเนินการประชุมโดยคณะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดลำปาง ในการตรวจพื้นที่และประชุมหารือผู้เกี่ยวข้อง ได้แก่สส.แขวงทางหลวงลำปาง เทศบาลเมืองพิชัย เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง รายงานสภาพปัญหา และมีความเห็นให้มีการแก้ไขโครงสร้างของถนนเป็นจุดกลับรถแบบเต็มรูปแบบ และเพิ่มสัญญาณไฟแสงสว่าง ผลการดำเนินการพบว่าจังหวัดลำปาง ไม่มีงบประมาณมาสนับสนุนแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงได้รายงานให้สภาผู้แทนราษฎรรับทราบ เพื่อขอสนับสนุนงบประมาณดำเนินการในปีถัดไป